สวัสดีค่ะ นุชชี่ค่ะ ที่ปรึกษาการขายนิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายา โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะนุชชี่มีแคมเปญพิเศษนะคะสำหรับ Almera คันนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น วี แอล ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ รับรองว่าจะต้องรีบโทรหานุชชี่แน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะโปรโมชั่นน่าสนใจมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งทั้งสเกิร์ตและล้อแม็กแบบนี้นะคะ ส่วนโปรโมชั่นจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมรอบตัวรถกันก่อนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปชมรอบตัวรถสวยๆกันมาแล้ว ทีนี้เรามาตั้งใจฟังโปรโมชั่นกันนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ นุชชี่ให้ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับลายแม็กปัดเงาแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามนุชชี่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ค่ะ เบอร์โทรนะคะ นุชชี่จะขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชชี่ต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ